สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผม Nanoart กันอีกครั้งกับ Star Citizen Short Update ครับ ในช่วงนี้ Star Citizen มันก็มีประเด็นที่น่าสนใจอยู่พอสมควรนะครับ แต่ประเด็นที่เราจะพูดถึงกันในวันนี้มันมาจากการประกาศ Roadmap Update ครั้งแรกของปี สองพันยี่สิบห้า ที่เพิ่งปล่อยเมื่อไม่นานมานี้ครับถ้าว่ากันตามตรงประกาศ Roadmap Update ครั้งนี้นั้นมันเป็นครั้งที่กระแสตอบรับแย่มากครับ มันถือว่าเป็นการอัปเดตที่กระแสเงียบครั้งหนึ่งด้วยเมื่อพิจารณาถึงความสำคัญของสิ่งที่ ซี ไอ จี ได้บอกเราในประกาศครั้งนี้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นที่มันเงียบเนี่ยมันอาจจะเป็นเพราะว่าเหล่าผู้สนับสนุนเขาปลงกับสถานะการอัปเดตของ Star Citizen ในปัจจุบันแล้วหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจครับ แต่สำหรับผมแล้วมันเป็นการประกาศที่ทำให้ผมโมโหที่สุดตั้งแต่ตามโปรเจกต์ Star Citizen มาตลอด สอง ปีนี้ครับผมโมโหขนาดไหนก็ขนาดที่ว่าผมสละเวลาเล่น Monster Hunter Wilds มาเพื่อทำคลิปนี้โดยเฉพาะอะครับ เรื่องราวมันจะเป็นยังไงก็ไปรับฟังกันได้เลยครับ ผมต้องเท้าความย้อนไปเมื่อปีที่แล้วกันสักนิดก่อนครับ ก่อนที่เราจะไปถึงตัว Roadmap กัน เมื่อปลายปีที่แล้วคริส โรเบิร์ตได้ออกคอลัมน์ Letter from Chairman ฉบับใหม่ พูดถึงทิศทางการพัฒนาโปรเจกต์ Star Citizen ในปี สองพันยี่สิบห้า คริส โรเบิร์ตได้บอกครับว่าในปี สองพันยี่สิบห้า นี้จะเป็นปีที่ Star Citizen จะมุ่งเน้นไปที่การโฟกัสในส่วนของ Playability ครับ Playability ในที่นี้นั้นมันก็หมายถึงการเพิ่ม performance เพิ่มความเสถียร เพิ่มคอนเทนต์ใหม่ๆ และรวมไปถึงการเพิ่ม Quality of Life ให้กับตัวเกม การประกาศในครั้งนี้ก็เรียกได้ว่าสร้างเสียงฮือฮาให้กับ community พอสมควรครับ และกระแสครั้งนี้ก็ถูกเน้นย้ำเข้าไปอีกในรายการ Star Citizen Live เมื่อต้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ที่มีการเอาเบนวา ซี ที โอ ของ ซี ไอ จี มาอธิบายเบื้องหลังการพัฒนาโปรเจกต์ Star Citizen กันให้เราฟังแบบเจาะลึก บอกได้เลยครับว่าไลฟ์นี้เป็น Star Citizen Live ครั้งที่ดีที่สุดครั้งหนึ่งนับตั้งแต่เคยมีมา มันยาวมากครับ แต่แนะนำให้ไปดูกัน ในไลฟ์ได้มีการขยายความเนื้อหาของ Letter from Chairman มีการอธิบายโครงสร้างองค์กรของ ซี ไอ จี การแจกจ่ายงานให้ Developer แต่ละคน เล่าเรื่องต้นตอบั๊กต่างๆที่เราได้เจอกันตอน Alpha สี่จุดศูนย์ ที่ปล่อยเมื่อปลายปีที่แล้ว และอื่นๆอีกที่เรียกได้ว่าไม่มีค่ายเกมค่ายไหนเขาจะมาเล่าให้เราฟังกันแบบนี้เลยครับ มันทำให้เราเข้าใจสถานะของ ซี ไอ จี เพิ่มขึ้นมาก จากเดิมที่เราด่าแบบด่าไปเรื่อยแบบไม่มีมูล คราวนี้เราสามารถด่าได้แบบเต็มปากเต็มคำมากขึ้นว่าบริหารกันแบบนี้จริงๆเหรอ ผมไม่ได้ทำงานในสายเทค เพราะงั้นผมคงบอกไม่ได้ครับว่าแนวทางการบริหารงาน แล้วก็การแจกจ่ายงานในทีมของ ซี ไอ จี เขาเป็นปกติไหมเมื่อเทียบกับบริษัทอื่นๆ ถ้าใครพอมีข้อมูลก็ลองคอมเมนต์กันที่ด้านล่างได้ครับ ข้อมูลจากในไลฟ์ทำให้เรารู้ว่าในปี สองพันยี่สิบห้า ซี ไอ จี เอาจริงเอาจังกับการเพิ่มความเสถียรให้กับตัวเกม เขาถึงขั้นเล่นไปดึงตัว Developer ระดับ Senior ลงมาจากงานพัฒนาฟีเจอร์ เพื่อให้ลงมาทำงานแก้บั๊กกันเลยทีเดียวครับ แต่ทิศทางนี้ของ ซี ไอ จี ก็อาจจะกลายเป็นดาบสองคมครับ เพราะว่ามีการโยกย้ายทีมงานแบบนี้แน่นอนว่าเหล่าฟีเจอร์ใหม่ๆที่รอคิวออกอยู่ มันจะต้องล่าช้าไปอย่างเลี่ยงไม่ได้ครับ ในไลฟ์เบนวาก็พูดเองเลยครับว่ามันจะทำให้ตัวเกมมีปัญหาในเชิง marketing อาจจะทำให้ผู้คนหมดความสนใจในตัวเกมเนื่องจากตัวเกมไม่มีการอัปเดตอะไรใหม่ที่น่าสนใจ
When patches come out and when we get to April or May or whatever, and people are like, where's my new feature? We haven't had a new feature in so many months. That's gonna be create problems for us on the marketing side and stuff like this. It's, this is this, this, this endeavor is going to create struggles for us in how we, in how we position the game and how we market the game and how we uh, attract players uh, to, to come in and play.
ซึ่งทาง ซี ไอ จี เขาก็มีแผนรองรับอยู่ครับ โดยการเพิ่มคอนเทนต์ใหม่ๆให้กับเกมแทน คือเราต้องทำความเข้าใจกับคำว่าฟีเจอร์กับคอนเทนต์กันก่อนนะครับ ว่ามันต่างกันยังไง อธิบายแบบเข้าใจง่ายที่สุดก็คือฟีเจอร์มันหมายถึงระบบ ยกตัวอย่างเช่นระบบ Salvage Server Matching หรือ Pyro อะไรทำนองนี้ ส่วนคอนเทนต์มันคือเนื้อหาเกมการเล่นที่จะดึงเอาฟีเจอร์ต่างๆมาใช้งานครับ ยกตัวอย่างเช่นพวกอีเวนต์ภารกิจใหม่ สถานที่ใหม่ๆภายในเกมที่ไม่ต้องใช้การพัฒนาฟีเจอร์ใหม่ๆมารองรับ แล้วก็อย่าง อีเวนต์ Overdrive Initiative เมื่อปีที่แล้วมันก็ถือว่าเป็นคอนเทนต์ครับ ทิศทางการเพิ่มคอนเทนต์รูปแบบนี้ของ ซี ไอ จี ก็เรียกได้ว่ามาจากความสำเร็จของกิจกรรม Overdrive Initiative เมื่อปีที่แล้วนี่แหละครับ ตลอดปี สองพันยี่สิบสี่ ก็มีการเพิ่มอีเวนต์เกมการเล่นแบบนี้ตลอดทั้งปี ลากยาวมาจนถึง สองพันยี่สิบห้า กันเลยทีเดียว มีการประกาศอีเวนต์ภารกิจใหม่กันเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็น Save Stanton Save Pyro แล้วก็อะไรอื่นๆ อีกครับที่เขาเปิดตัวออกมา กลับมาที่เรื่องของ Roadmap ครับ จาก Letter from Chairman แล้วก็ในไลฟ์แล้วก็โพสต์ตอบคำถามใน Spectrum ก็ทำให้ผู้คนเริ่มให้ความสนใจกับการอัปเดต Roadmap ของปีนี้ครับว่าจะมาเป็นอย่างไร และพอมันออกมาบอกเลยครับว่าไม่มีใครคาดคิดครับว่ามันจะไปถึงขั้นนี้ อย่างที่ผมบอกครับว่าการที่ทางทีมงานเขามุ่งเน้นพัฒนาไปที่ความเสถียรของตัวเกม มันจะทำให้การออกฟีเจอร์ใหม่ๆเนี่ยมันล่าช้าไปอย่างแน่นอน แต่ใครมันจะไปคิดล่ะครับว่าไอ้สิ่งที่เขาประกาศมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสี่ มันจะโดนเลื่อนอย่างไม่มีกำหนดไปด้วย Roadmap อัปเดตแรกของปี สองพันยี่สิบห้า ประกาศครับว่าเหล่าฟีเจอร์ของ Alpha สี่จุดศูนย์ เดิมที่ตกค้างอยู่ มันจะถูกเลื่อนออกไปอยู่ใน หนึ่งจุดศูนย์ แทน เฮ้ยมึงจะบ้าเหรอ ซี ไอ จี ประกาศไว้ซะดิบดีสุดท้ายพวกมึงก็สันดานเดิมนี่หว่า โอเคทุกคนฟังผมก่อนนะครับ ที่ผมโมโหก็เพราะว่าไอ้ฟีเจอร์เหล่านี้เนี่ย บางอย่างมันถูกประกาศหรือเริ่มให้เราทดสอบมาตั้งแต่ปีที่แล้ว ยกตัวอย่างเช่นสิ่งที่ผมสนใจที่สุดก็คือ Gameplay Engineer Gameplay Engineer มันเปิดให้ทดสอบใน Arena Commander ตั้งแต่ช่วงต้นปี สองพันยี่สิบสี่ นั่นหมายถึงเขาจะต้องทำไอ้ Gameplay Engineer เนี่ยมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม แล้ว และนอกจากนี้ถ้าเราอ่านรายงานประจำเดือนทุกเดือนเนี่ยเราจะรู้ครับว่าในรายงานประจำเดือนทุกเดือนปีที่แล้ว เขาจะมีพูดถึงแต่ฟีเจอร์ที่เกี่ยวข้องกับ สี่จุดศูนย์ อย่างที่ผมพูดไปในคลิปบ่น สองพันยี่สิบสี่ ครับ อะไรที่เกี่ยวข้องกับ patch ที่กำลังจะออกใน สามจุดสองสี่ มันหายไปหมดเลย เหลือแต่สิ่งที่เกี่ยวข้องกับ สี่จุดศูนย์ และเขาก็โม้เรื่อง สี่จุดศูนย์ ในรายงานประจำเดือนตลอดทั้งปีครับ รวมไปถึงเนื้อหาของ Inside Star Citizen ตลอดทั้งปี สองพัน ยี่สิบสี่ มันมีตอนที่เกี่ยวข้องกับฟีเจอร์ของ Alpha สี่จุดศูนย์ หลายตอนมากๆ แต่แล้วตอนนี้เขาดันมาบอกว่าทุกอย่างที่เคยพูดถึงมาก่อนหน้านี้ทั้งปีจะถูกเลื่อนอย่างไม่มีกำหนด มันจะทำให้ผมไม่โมโหได้ยังไงล่ะครับ มันหมายความว่าสิ่งที่เขาขายให้เราฟังตลอด สองพันยี่สิบสี่ มันเป็นแค่ลมปากเท่านั้น คุณแค่ออกมาขายเราไปเรื่อย โดยที่ความเป็นจริงแล้วตัวระบบมันยังไม่มีความพร้อมอะไรเลยอย่างนั้นหรอ คือโอเค คือการที่คุณเบนเข็มมามุ่งพัฒนาที่ความเสถียรของตัวเกมเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่ไม่ดีครับ แต่อะไรที่มาประกาศหรือเริ่มทำมานานแล้วจู่ๆมาเลื่อนแบบไม่มีกำหนดเนี่ย แบบนี้มันเป็นอะไรที่ยอมรับได้ยากครับ ถ้าว่ากันอย่างต่อเนื่องเลย ถ้าฟีเจอร์ สี่จุดศูนย์ เหล่านี้ถูกเลื่อนไปอย่างไม่มีกำหนด และไอ้สิ่งที่เราเห็นในงาน Citizen Con ปีที่แล้วเนี่ยมันจะถูกเลื่อนไปเมื่อไหร่ล่ะครับ ที่สำคัญคุณโม้แล้วนะครับ ว่ายานที่เกี่ยวข้องกับระบบการสร้างฐานจะมาให้เห็นภายใน สิบสอง เดือนนับตั้งแต่ Citizen Con ครั้งล่าสุด จากสถานะและการประกาศในปัจจุบันผมบอกเลยครับว่ามันเป็นไปไม่ได้ครับ ทั้งนี้ทั้งนั้น ซี ไอ จี ก็ได้มีการเขียนกำกับไว้ด้วยครับว่าฟีเจอร์ที่ถูกเลื่อนเหล่านี้เนี่ยมันมีแนวโน้มว่าเราจะได้สัมผัสมันก่อน หนึ่งจุดศูนย์ ก็ได้ แต่จากใจเลยนะครับ ถ้าเขาประกาศมาทำนองนี้แล้วเนี่ยร้อยทั้งร้อยรอกันอีกชาติหนึ่งครับกว่าจะได้เล่น จากการประกาศนี้ก็มีหลายคนพูดเลยครับว่า หนึ่งจุดศูนย์ จะกลายเป็น The New สี่จุดศูนย์ ที่ประกาศไปเรื่อยและมาเมื่อไหร่ก็เลื่อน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 กันอยู่อย่างนั้น ไม่ได้มาสักทีครับ โอเค ผมต้องบอกเลยครับว่าเนื้อหาในคลิปนี้ผมใช้สมองน้อยกว่าอารมณ์ครับ เพราะงั้นอะไรหลายๆอย่างมันอาจจะฟังดูไม่ค่อย make sense ผมก็ต้องขออภัยด้วยครับ แต่ผมก็ไม่ไหวจริงๆแล้วเหมือนกันก็ต้องขอระบายหน่อยละกัน ผมขอย้ำอีกครั้งครับว่าผมไม่ได้ไม่ชอบนะครับว่าที่ ซี ไอ จี เขาเบนเข็มแนวทางการพัฒนาในปีนี้ไปที่การเน้นความเสถียรของตัวเกม หลายๆคนก็พูดครับว่าถ้า Star Citizen มันเป็นเกมที่เล่นได้อย่างไม่มีบั๊กมันจะเป็นหนึ่งในเกมที่ดีที่สุดตลอดกาลครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็อดไม่พอใจไม่ได้ครับว่าสิ่งที่เขาโม้ให้เราฟังตลอดทั้งปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมา มันเหมือนเป็นแค่การขายฝันแบบขอไปที ให้เรายังมีความสนใจในตัวโปรเจกต์เฉยๆ ผมบอกเลยครับว่าสิ่งที่จะทำให้ผมใจเย็นลงได้นะตอนนี้มีแค่ Star Citizen Live อีกตอนหนึ่งที่มาอธิบายการเลื่อนนี้ว่ามันมีที่มาที่ไปยังไงบ้างครับ ส่งท้ายกันสักหน่อยด้วยสถานะตัวเกมของตอนนี้ครับ ทางทีมพัฒนาบอกว่าในปี สองพันยี่สิบห้า เขาจะเน้นที่ความเสถียรของตัวเกมใช่ไหมล่ะครับ แต่นับตั้งแต่การอัปเดต สี่จุดศูนย์ มา ตัวเกมมันอยู่สถานะที่เรียกว่าพังยับ บั๊กกระจาย คนที่เล่นได้ก็เล่นไปครับ แต่คนที่เล่นไม่ได้ก็ไม่ได้เล่น ผมพูดกับเพื่อนๆใน IDS ครับ เมื่อปลายปีที่แล้วว่าถ้า สี่จุดศูนย์ มันเล่นได้ ผมจะโฟกัสที่การเล่น Star Citizen รวมไปถึงการทำคอนเทนต์ด้วย แต่ถ้ามันเล่นไม่ได้ ผมจะกด Path of Exile สอง มาเล่น และนั่นแหละครับ ผมหายจากการทำคอนเทนต์ไปสองเดือน แน่นอนว่ามีเรื่องส่วนตัวด้วยส่วนหนึ่ง แต่อีกส่วนหนึ่งก็คือผมติด Path of Exile และเล่นมันเกมเดียวมาตลอด สอง เดือนแล้ว ผมไม่สามารถทนเล่น Alpha สี่จุดศูนย์ ได้จริงๆครับตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา และต่อเนื่องกันครับ ณ ตอนนี้นอกจาก Path of Exile สอง เรามีอะไร เรามี Mecha Break และเรามี Monster Hunter Wilds มาเสริมอีก นี่ สองพันยี่สิบห้า แล้วครับ ผมพอแล้วกับการที่ใช้เวลา set up ยานครึ่งชั่วโมง เพื่อไปให้ถึงจุดภารกิจแล้วตก map ตาย แม้แต่ Morphologist หนึ่งใน Content Creator Star Citizen ที่ใจเย็นที่สุดยังบอกเลยครับว่าเขาพอแล้วกับ Star Citizen ในช่วงนี้ ตัวเกมมันบั๊กมาก โดยส่วนตัวผมเองก็มีแผนจะทำคอนเทนต์รีวิวยานใหม่มาพักหนึ่งแล้วครับ แต่ผมรำคาญความบั๊กของระบบ Quest Bounty ที่บางที marker มันหายไปทำให้ผมเสียเวลามากกว่าเดิม ซึ่งผมไม่มีอารมณ์พอจะเสียเวลากับการทำ Quest เพื่อฟาร์ม Reputation ขนาดนั้นแล้ว ผมก็เลยพับเก็บคลิปรีวิวยานไปจนกว่าภารกิจ Bounty มันจะอยู่ในสถานะที่ดีขึ้นครับ แล้วก็ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าตัวผมกับ Star Citizen ในปัจจุบันเนี่ยมันอยู่ในสถานะอิ่มตัวโดยสมบูรณ์ แค่การเอายานใหม่เข้าเกมเพิ่มภารกิจใหม่แต่เกมการเล่นมันเดิมๆ มันไม่ได้ทำให้ผมตื่นเต้นอะไรกับตัวเกม Star Citizen แล้วครับ ทางทีมพัฒนาเองเขาก็พูดครับว่าไอ้คอนเทนต์ใหม่ๆที่จะเข้าในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยมันจะเป็นเหมือนการเอาระบบที่มีอยู่แล้วในเกม มาเขียนขึ้นมาเป็นคอนเทนต์ใหม่ๆ โดยเน้นไปที่การเล่าเรื่องให้มากขึ้น ซึ่งผมไม่ได้ชื่นชอบการเล่น gameplay เอฟ พี เอส ขนาดนั้นครับ เพราะงั้นต่อให้เพิ่มภารกิจใหม่ๆ แต่เกมการเล่นมันจะเป็นอะไรเดิมๆ แค่เข้ากำบังยิงยิงยิงไปเรื่อยๆ อะไรอย่างนี้ ผมไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นอะไรแล้ว ผมเป็นผู้เล่นสายขับยานครับ แต่ทีนี้ถ้าถามว่าภารกิจแนวขับยานมันมีใหม่ไหม มันก็มีใหม่ครับ แต่ทีนี้ปัญหาคือผมไม่ค่อยชอบระบบขับยานณปัจจุบัน ผมไม่ค่อยชอบ Master Mode ณตอนนี้เท่าไหร่ แล้วก็รวมไปถึงจากภารกิจ Save Stanton ล่าสุดที่มีให้ไปยิงยาน Idris มันก็แสดงให้เห็นแล้วครับว่า Star Citizen ในปัจจุบันมันยังไม่พร้อมสำหรับ gameplay Capital Ship ระบบมันยังไม่พร้อม มันเล่นไม่สนุกเลยครับ ผมไปดูเพื่อนๆใน IDS เล่นมาตอนนั้นผมเล่นไม่ได้ แล้วทีนี้ถ้าถามว่าระบบการขับยานเนี่ยมันจะอัปเดตเมื่อไหร่ ยอกิครับ หัวหน้าทีมที่ดูแลระบบการขับยานเขาเคยออกมาพูดครับว่าการอัปเดตระบบการขับยานจะมาอีกทีหลังจาก gameplay Engineer เข้าเกมแล้ว แล้วระบบ Engineer มาถูกเลื่อน อย่างที่เราเห็นกันใน Roadmap แล้วแบบนี้ระบบการอัปเดตการขับยานมันจะมาเมื่อไหร่ล่ะครับ มันก็วนอยู่ในอ่างแบบนี้เรื่อยๆ Roadmap ก็เลื่อน เกมก็บั๊ก คอนเทนต์ใหม่ก็ไม่น่าสนใจ รางวัลสียานก็ไม่ใช่ยานที่ผมขับ ก็อย่างน้อยๆจนกว่าจะมีการรายงานว่าระบบ Quest Bounty มันไม่บั๊กและสามารถเล่นได้โดยที่ไม่ต้องกังวลเรื่องบั๊กมากเท่าไหร่นัก ผมก็ค่อยกลับมาเล่น Star Citizen แล้วครับ ตอนนี้ก็คือห่างกันสักพักนะสำหรับวันนี้มันก็จะเป็นอะไรประมาณนี้ครับ ใครมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถพูดคุยกันได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่าง ผมเปลี่ยนสไตล์การทำคอนเทนต์อีกครั้งหนึ่งนะครับ คลิปนี้มีสคริปต์แต่ว่าก็ผมก็เปิดกล้องพูดไปด้วยเพื่อที่ว่าผมจะได้ลดระยะเวลาในการที่จะต้องตัดต่อ แล้วก็หา footage มากขึ้นนะครับ ใครมีความคิดเห็นด้านไรก็สามารถแลกเปลี่ยนกันได้ที่ด้านล่างครับ หรือถ้าใครสนใจจะมาพูดคุยกันแบบสดๆ ก็สามารถเชิญได้ที่ห้อง Discord IDS สำหรับวันนี้ผม Nanoart ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านกันไปก่อน สวัสดีครับ